ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็กดสตาร์ทเลย เลือกโปรแกรมซักเลยครับ เห็นไหมกดสตาร์ทแล้วนะครับ มันจะขึ้น Error DC ในเบื้องต้นแกะดูก่อน เห็นไหม สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify นะครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมเครื่องซักผ้า ตรงนี้ก็เป็นงานด่วนพิเศษนะครับ คือมาที่บ้านสวนแล้วก็มันมีปัญหาที่ว่าเพื่อนบ้านนะครับ คือเครื่องซักผ้ามันเสีย เป็นเครื่องซักผ้าของยี่ห้อ Samsung 13 กิโลกรัมอาการเสียนะครับเขาแจ้งมาคือมัน error นะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัด เดี๋ยวเรามาดู test อาการเสียกันก่อนครับว่าเป็นอย่างไร ตรงนี้กดปุ่ม power test อาการเสียกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็กด start เลย เลือกโปรแกรมซักเลยครับ เห็นไหม คือเมื่อกด start แล้วนะครับ มันจะขึ้น error DC แบบนี้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดโปรแกรมปั่นแห้งดูนะครับว่ายังไง เอาใหม่นะ
บ่ฮู้มันเป็นหยังแต่มันได้ว่าอย่างขัน
นี่นะครับ
แต่ก่อนนะคุณรวย
ผมกดเลือก โปรแกรมปั่นแห้งนะครับ แล้วก็สตาร์ท นี่ เห็นไหม คือไม่ว่าจะกดโปรแกรม ฟังก์ชันไหนนะครับ มันก็ขึ้น Error DC ตลอดเลยแบบนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ ผมถอดปลั๊กก่อนนะ ปิดเครื่องครับ
ไปหากันที่ได้ว่าอย่างกัน
ปิดเครื่องแล้วก็ เดี๋ยวแกะดูด้านหลังนะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะในเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าเราจะเช็คอาการเสียนะ ให้ลองแกะดูฝาหลังตรงนี้ ตรงนี้คือชุดตรงนี้ก็คือเป็นชุดฟังก์ชัน คำสั่งการทำงานนะครับ แล้วก็ ตรงด้านหลังตรงนี้มันจะมี ชุดสายไฟ control เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ลองแกะเช็คสายไฟ control ดูก่อนนะครับ เพราะบางครั้ง อาจจะมีหนูกัดแทะสายไฟขาดก็เป็นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เจอบ่อยนะ ลักษณะการนี้ แต่ถ้าขึ้นเครื่องหมาย DC ตรงนี้นะ มันมีโอกาสเป็นที่สวิตช์ฝาถังนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าครับผม โอเค เดี๋ยวแกะเช็คก่อน เปิดกล่องเครื่องมือครับ นี่ นะครับก็รุ่นนี้มีสกรู2ตัวครับผม เดี๋ยวนะ ถอดออกก่อน ถอดสายน้ำทิ้งก่อนครับ เพื่อ ดันเครื่องซักผ้าออกมา นี่ประมาณนี้ นี่ก็ ขันสกรูตรงนี้นะ2ตัวครับ นี่ โอเค ทีนี้ก็ลองงัดเปิดฝาครอบตรงนี้ได้เลยครับ ในเบื้องต้นแกะดูก่อน อ่ะ เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้นะ คือเจอหนูนะครับ แล้วก็ มีลูกน้อยมันอีก 3-4 ตัวเลยนะครับ เห็นไหมสังเกตนะครับ นี่ หนูครบปี
โอ้
หนูน้อยปีจัดการเลยครับ4 ตัวอยู่นี่
บิ๊กอะไรบิ๊กมันแปลงห้างในนี่นี่
จับออก
แม่มันอยู่ในห้างนะแม่มันลงไปหลุมมันหรอ
เอาใส่
จังไม่จัง
โจทย์ให้ไกลด้วย
มันไกลกินเนี่ย
เข้าได้จัดใด
ตัวแม่มันตัวใหญ่ละลงไปหลุมมันหรอมันจะได้ ดู
จะรู้ทั้งตัวได้ป่ะ
เจ๋ง
มาก่อน กี่ตัว4 ตัว
นี่ตัวกัน
ให้แกได้ซูม
เห็นไหมครับก็คือ ตรงนี้เจอแบบเต็มๆเลยนะครับมีลูกน้อยหนูนะครับ4 ตัวแล้วก็เมื่อกี้ตัวแม่ของมันนะครับลงไปด้านล่างแล้ว เดี๋ยวก็ ให้เจ้าของเขาหาทางไล่ออกนะครับแต่ว่าทีนี้เรามาตรวจสอบความเสียหาย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ที่แน่ๆคิดว่านะ ต้องมีสายไฟ นะครับขาด จะเป็นเส้นไหนเท่านั้นอ่ะ นี่โอ้โหทำรังอยู่ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมลองดูตรงนี้นะนี่นะครับ อันนี้เป็นสายไฟน่าจะเป็นสายไฟที่ต่อ สวิตช์ฝาถังนะดูแล้วนะครับเห็นไหมมี connector เสียบตรงนี้2 เส้นแล้วตรงนี้คือขาดเลยนะ นี่สายไฟตรงนี้ขาด แล้วก็ตรวจสอบจุดอื่นด้วยนะครับว่า มัน มีกี่เส้นที่มีปัญหา นี่ อ๋อนี่ ตรงนี้อีกนะครับตัว solenoid valve จ่ายน้ำเข้าด้วยเห็นไหมหลวมด้วยแล้วก็ จุดตรงนี้โดนแทะเกือบขาดนะครับ ตรงนี้มันเป็นเวลาใกล้ค่ำนะครับอุ้ยนึกว่าหนู นี่นะครับรังมัน ก็มีรอยแทะนะครับ หลายจุดแต่ว่า นี่ตรงนี้นิดหน่อย ไม่ถึงกับสายไฟขาด แต่ที่แน่ๆตรงนี้นะครับนี่นะขาดเลยแหละ นี่ โอเคนี่นะครับขาดตัวนำไม่เหลือเลย โอเคครับเดี๋ยวทำการแก้ไขต่อจ้ำสายไฟจุดนี้ใหม่ นะครับส่วน หนูนะครับเดี๋ยวก็ให้ทางเจ้าของเขาหาทางไล่ <laughs> ครับผมก็คือตรงนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นการซ่อมด่วนนะผมไม่ได้เตรียมหัวแรงมา ถ้าในลักษณะนี้คือแก้ไขแบบง่ายๆไปเลยนะเราจ้ำต่อหาเศษสายไฟมาจ้ำต่อได้เลยนะครับแล้วก็ใช้เทปพันสายพัน ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไป ใช้หัวแรงก็ได้นะครับเป็นการแก้ไข แบบพื้นๆเลยอ้าว โอ้โหนี่นะครับ โอ้โหไม่เห็นนะตรงนี้ดูดิ อีก3เส้นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสาย connector ของอะไร ไอ้ตรงนี้เละเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ อ้าว สายตรงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนมันมาจากจุดไหนเอ่ย มันน่าจะเป็นสายไฟ connector ที่ ทำมาเผื่อไว้อีกรุ่นหนึ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตรงปลายมันไม่มีจุดเสียบนะเนี่ยนะครับ ตรงปลายมันไม่มีจุดเสียบ ก็ไม่เป็นไรตรงนี้เรายังไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับเดี๋ยวพันเทปสายเก็บไว้ก่อนแต่เรา จะแก้ไข ต่อจ้ำสายไฟเส้นนี้ก่อนนะครับที่มันเป็นปัญหาตรงจุดนี้แหละ ต่อสาย connector ครับ นี่ คือถ้าจะต่อจ้ำแบบนี้อาจจะไม่ถึงนะ สายมันอาจจะสั้นเกินไปต้องหาเศษสายไฟมาต่อครับผม ตรงนี้ผมมีสายไฟตรงนี้อยู่แล้ว ตัดมานะครับเป็นสายอ่อนนะ แบบนี้ จำแบบนี้เลยครับ ทำแบบวิธีง่ายๆไปเลยนะเพราะเป็นการแก้ไข แบบที่สามารถทำได้เลย ไม่มีหัวแรงไม่มีเครื่องมือก็ทำได้ คือถ้าเราป้องกันไม่ให้หนูเข้าไปอีกมันก็จะไม่เป็นไร ตรงนี้ นี่ แบบนี้เลย คือถ้าเตรียมเครื่องมือมาพร้อม ผมก็จะใช้หัวแรงบัดกรีแล้วก็ใช้ท่อหด หุ้มจุดต่อแต่แบบนี้ก็ได้อยู่นะครับ โอเค นี่ สายไฟเส้นนี้ บอกให้ยาวอีกหน่อยนึงครับ
เนี่ย ทำคนเดียวเหรอลูกน้องเลย
ครับผม
มีครบเลย
<laughs> ครับหนูเข้ามากัด ครบ เละหมด
เนี่ยกรอบ
เต็ดดีกันนี่
เนี่ยกรอบ ตีกรอบแอบเลยไม่นี่ ตีเส้น
แอบสนิทเลยนะ
แอบสนิทเลย แอบขึ้นมานี่นี่ ขึ้นมานี่นี่
มันตัวน้อยนะหนูมันแมบเข้าน่ะ
นี่ก็ได้นี่
นั่นเนาะนี่ก็ได้
มันยังเข้าแล้วนะ
อ้าว มันจะตีเข้าหนักกว่า
เนี่ยกรอบแล้วนะตีกรอบ
ไหนห่วงไปละ
โอเคนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะ เสียบ
ก็ปานหางก้างนะงูเหลี่ยมตัวน้อยนี่มาแขวนนี่จับหางปานไปหางก้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
connector ไว้ตามตำแหน่งเดิมเลยนะครับ อ่ะ เท่านี้ก่อนนะยังไม่ประกอบอะไรมากนะเอาฝาปิดไว้ ลอง test ดูก่อนนะครับว่า อาการ error มันหายหรือไม่ เสียบปลั๊กเลยครับ นี่ ปุ่ม power ลองกด start ดู เห็นไหมครับ ปกติกด start ปุ๊บไอตัว DC มันจะขึ้นทันทีแต่ตรงนี้ไม่ขึ้นนะมีโอกาส ถ้ามันไม่หายก็ต้องไปหาต่อนะครับว่าหนูมันไปกัดสายไฟจุดอื่นอีกหรือไม่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม คือตั้งโปรแกรมปั่นแห้ง ระบบทำงานได้นะ โอเคนะผม stop เลยเดี๋ยวประกอบเลยนะครับ แสดงว่า มันกัดเส้นจุดสำคัญเลยนะเส้นเดียวครับ นี่ก็ปิดก่อน คือเมื่อกี้ แกะฝาด้านหลังออกแล้วนะครับแต่ว่าหาไอ้หนูตัวแม่ของมันไม่เจอนะมันน่าจะ ออกไปแล้วนะครับ ก่อนสกรู2ตัวเท่านั้นเองครับสำหรับรุ่นนี้ ง่ายมาก สกรูล็อกในตำแหน่งเดิมให้ครบทุกตัว4ตัวครับฝาครอบด้านหลัง สำหรับเครื่องซักผ้าเกือบทุกเครื่องนะครับมันก็จะมี พวกตะแกรงกันหนูอยู่แล้วนะ แล้วก็ดูจากสภาพเครื่อง ก็ไม่ได้เก่าอะไรนะสภาพดีอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าทำไมหนูมันเข้าไปได้นะครับอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูระบบซักกัน เสียบปลั๊กครับ โอเค กดปุ่ม power ใหม่นะครับ กด start นะครับเปิดน้ำ อ๋อตรงนี้มันยังจำโปรแกรมเดิมอยู่นะเดี๋ยวผมก่อนนะครับ ล้างโปรแกรมไม่แน่ใจนะสำหรับรุ่นนี้นะลองกดเลยนะครับนี่กดทุกปุ่มไปเลยให้มัน ตั้งการทำงานตามปกตินะครับตรงนี้นะครับ ตำแหน่งซักนะครับล้างน้ำแล้วก็ปั่นแห้งกดสตาร์ทเลยครับ คือถ้าเครื่องทำงานปกติมันจะชั่งผ้าแล้วก็จ่ายน้ำเข้า ท่านผู้ชมดู เห็นไหมชั่งผ้าแล้ว ถ้าชั่งผ้าเสร็จก็จะจ่ายน้ำเข้าก็ถือว่า โอเคนะครับ นี่ นะครับ น้ำไหลเข้าแล้ว ผมลองเปิดฝาถังดูนะครับดูว่ามันจะขึ้น DC หรือไม่ถ้ามันขึ้น DC ก็แสดงว่าสายเมื่อกี้เป็นสายสวิตช์ประตูสวิตช์ฝาถัง เห็นไหมครับ นี่ขึ้น DC นะครับ เครื่อง Samsung รุ่นนี้นะ13กิโลกรัม นะครับเวลาถ้า สวิตช์ประตูเสียหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ เนี่ยฝาปิดสวิตช์ประตูตรงนี้นะฝาถังนี้นะครับมันจะขึ้น Error DC ตามนี้เลยครับผมนี่เห็นนะถ้าปิดก็ ทำงานเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อย ครับผมก็สำหรับการเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าSamsung 13 กิโลกรัมตรงนี้นะครับอาการ Error ขึ้น DC นะครับเมื่อตรวจเช็คตรวจสอบเข้าไปแล้วปรากฏว่าสาเหตุคือหนูกัดสายไฟ control นะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำการแก้ไข เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้งานได้ตามปกติ คือตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับถ้ามันเป็นปัญหา Error ลองแกะเช็ค ดูก่อนในเบื้องต้นนะครับเพราะบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาในลักษณะนี้ก็ได้บางครั้งถ้าเราไม่มีช่างหรือว่าอยู่ไกลนะครับ อาจจะลำบากนะครับในการต้องยกไปซ่อมที่ร้านในเมืองหรือในตัวเมืองอะไรต่างๆนะครับร้านซ่อมอาจจะไกล ถ้าเราเจอในลักษณะนี้ มันก็ สามารถทำได้เองนะครับโอเคนะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ